คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้ modular house ขนาด หก เมตร แบบมีห้องน้ำภายในรุ่นยอดนิยม ออปชั่น ห้องน้ำอยู่ฝั่งขวาขนาดใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ ผมพามาชมตู้อีกหนึ่งใบครับ ที่เตรียมจัดส่งที่พังงานะครับ ที่เป็นออปชั่นสองนะครับ เมื่อสักครู่จะเป็นออปชั่นแรกคือใบทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำใหญ่อยู่ฝั่งซ้าย ส่วนใบนี้ครับจะเป็นห้องน้ำใหญ่อยู่ฝั่งขวามือครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็ก wide flange เหล็กมอกอและเหล็กซิงค์ครับ ตัวตู้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร โครงสร้างทั้งหมดนะครับ หลังจากถักเรียบร้อยหมดแล้วจะมีการพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างที่เห็นในภาพเป็นสีโครงสีน้ำตาลครับ ตัวผนังและหลังคาเป็นแผ่นสีขาวที่เห็นนะครับ สามารถเลือกสีได้ ตัวสีเนี่ยเป็นสีเคลือบติดผิวเหล็กครับ ผนังตัวนี้จะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้ว ลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง เคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ ลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่น แล้วก็มีฉนวนอยู่ตรงกลางเป็นโพลีสไตรีนโฟม โฟมขาวกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ เก็บความเย็นได้ นี่คือเป็นในส่วนของตัวผนังและหลังคาอย่างที่เห็นในรูปภาพนี้ครับ เป็นสีขาว ดังนั้นตู้ใบนี้มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยแล้วครับ ตัวตู้ครับ อย่างที่เห็นครับ ด้านหน้าของตัวตู้เนี่ยฝั่งขวามือก่อนนะครับ จะเป็นส่วนของโซนห้องน้ำนะครับ จะมีการติดตั้งแผ่นผนังลายไม้เสี้ยนเซาะร่อง แล้วก็ทำสีน้ำตาลนะครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับครับ ของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยหมดแล้ว ประตูครับด้านซ้ายมือจะเป็นประตูบานสวิงครับ แล้วก็มีช่องตัวกระจกบาน fix นี่ครับคือกระจกบาน fix นะฮะ อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ประตูเป็นบานเปิดตรงนี้นะครับ บานสวิงครับ เปิดได้ครับ เปิดเข้าได้เปิดออกได้ครับ และด้านหน้าครับก็จะมีตัว terrace เล็กๆนะครับ ทางเข้าแล้วก็ตัวมีไฟนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นโคมสีขาวสี warm white แล้วก็ตัวไฟจะมีโคมกิ่งอีกนะครับ ตรงนี้นะฮะอย่างที่เห็นในภาพ ด้านหน้า สี warm white เหมือนกันมีให้สองชุดครับ นี่คือโคมไฟกิ่งครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวนสี่หมูสี่หูสี่มุมสี่ด้านเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ modular หก เมตรใบนี้ทั้งหมดครับ ในส่วนด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นกระจกบาน fix แบบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือด้านสามเมตรนี่จะเป็นบาน fix ด้านบนครับนี่นะครับ บาน fix ด้านบนเอ่อโทษทีครับบาน fix ด้านล่าง แล้วก็บานกระทุ้งเปิดด้านบนนะครับ สามารถเปิดรับลมได้ด้านบน ส่วนสองช่องด้านล่างนะครับ จะเป็นบาน fix ครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับเซ็นทรัลแอร์ขนาด หมื่นสามพัน บี ที ยู แต่ใบนี้ลูกค้าอัพเป็น หมื่นแปดพัน ก็เพิ่มราคาขึ้นมาครับ อินเวอร์เตอร์นะครับของเซ็นทรัลแอร์ครับ แล้วก็ตัวตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสายกราวและแท่งกราวครับ ด้านหลังจะเป็นด้านทึบของตัวตู้ซึ่งจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้วหนึ่งชุด ในตรงนี้นะครับกระจกฝ้านะครับทั้งในทั้งนอกเพื่อให้แสงสว่างในโซนของห้องน้ำครับจะเป็นบานยาวลงมานะครับ ตรงนี้เป็นระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกซึ่งอยู่ด้านสามเมตรอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็สามารถจ้ำน้ำเข้าตรงนี้ได้เลยครับทั้งน้ำดีน้ำเสียครับ แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริสำหรับในห้องน้ำขนาดหกนิ้วหนึ่งชุดครับ ภายนอกทั้งหมดของตู้ Modular House ขนาดหกเมตรครับ รายละเอียดภายในกันต่อครับ เปิดเข้ามาที่ภายในนะครับผมขออนุญาตมาที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ ระบบไฟฟ้าครับสวิตช์ปิดเปิดทางเข้าครับเป็นของฮาโก้ครับ ซึ่งควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศแล้วก็หลอดไฟ จำนวนสี่หลอดเป็นโคมกลมสี warm white ครับ นี่ครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศครับ Central Air Inverter ตู้ควบคุมครับของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ให้เรียบร้อยแล้วปลั๊กคู่กาวครับสี่มุมสี่ด้านของฮาโก้ครับ นี่ด้านนี้นะครับหนึ่งครับแล้วก็ไปด้านไกลครับฝั่งนู้นครับ สองนะครับอันนี้เดินหลบซ่อนด้านล่างมาแล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้ว แล้วก็ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาว แล้วก็ปลั๊กคู่กาวนี้หนึ่งชุดครับ นี่ด้านหน้านะครับประตูทางเข้าเดินเข้ามาครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับครับพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยของฮอฟเฟนนะครับกันน้ำอย่างดี ยู พี วี ซี เกรด เอ ครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กถักแล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนาสิบหกมิล แล้วก็ปูทับด้านบนสมาร์ทบอร์ดทีด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ มาดูในส่วนของโซนห้องน้ำครับห้องน้ำนะครับขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรขนานไปกับตัวตู้สวิตช์ปิดเปิดครับควบคุมทั้งระบบไฟฟ้าและก็พัดลมดูดอากาศครับ นี่นะครับเปิดเข้ามาครับ เทสไฟกันนะครับ อ่านะครับ ก็เดินเข้ามาครับประตูเนี่ยเป็นกระจกฝ้าเหมือนกันนะครับเป็นบานเลื่อนรางแขวนบนครับตัวนี้ เข้ามาที่ห้องน้ำนะครับหลอดไฟครับ เป็นโคมสี่เหลี่ยมสี warm white สองแล้วก็พัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อยแล้ว ตู้กระจกครับพร้อมถาดกั้นอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นสตีเบลพร้อมฝักบัวครับ Floor drain ครับมีให้ทั้งในห้องน้ำและด้านนอกครับตัวนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไป สุขภัณฑ์ครับเป็นของ American Standard พร้อมฝักบัวชำระแล้วก็ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ อ่างล้างหน้าพร้อมเคาน์เตอร์กระจกเงานะครับอ่างล้างหน้าของโมย่าครับก็สามารถเปิดได้ครับตัวนี้ อันนี้เขายังไม่ล็อกนะครับเดี๋ยวไปล็อกหน้างานกันอีกทีครับเพราะเราจะมีทีมติดตั้งมาที่หน้างานด้วยกระจกเงาเรียบร้อยครับเคาน์เตอร์แล้วก็มีอย่างที่แจ้งไปครับตัวนี้จะเป็นตัว สามารถใช้ไดร์เป่าผมอะไรได้ครับอันนี้เป็นแบบบล็อกกันน้ำไปหนึ่งส่วนครับกระเบื้องแกรนิโต้ครับปูสูงขึ้นหนึ่งแถวครับสีขาวครับ ประตูบานเลื่อนรางแขวนบนครับ สำหรับในโซนของตัวห้องน้ำครับ ก็สรุปในห้องน้ำเนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบไฟฟ้าอะไรให้ครบนะครับมีแท่งกราวอะไรเรียบร้อยแล้วสำหรับเผื่อไฟต่างๆนี่คือกระจกฝ้าครับกับในโซนห้องน้ำ สุขภัณฑ์มีครบนะครับสามารถจำน้ำจำไฟภายนอกใช้งานได้ทันทีครับ นี่คือห้องน้ำครับ โซนไล่เข้ามาครับอันนี้คือภาพรวมในห้องใหญ่ครับ ก็ขนาดมินิมอลครับไซส์ขนาดนี้ครับกำลังใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ มาบริเวณภายนอกครับอันนี้ก็มีส่วนกันความร้อนเรียบร้อยแล้วเปิดแอร์เนี่ยเก็บความเย็นได้ครับกันร้อนได้ด้วยครับผมรีวิวตอนประมาณเที่ยงสี่สิบนะครับตอนนี้ อุณหภูมิเย็นนะครับภายในครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ modular ใบนี้ครับ อันนี้คือตู้ modular ที่มีห้องน้ำภายในขนาดหกเมตรและห้องน้ำเนี่ยอยู่ฝั่งขวามือครับเป็น option สามารถเลือกได้ครับ อย่างใบแรกที่เห็นนะครับฝั่งขวามือเนี่ยห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายถ้าหันหน้าเข้าตู้ส่วนใบนี้ห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือครับ ตู้ทั้งสองใบที่เตรียมจัดส่งที่พังงานะครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ไงผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้ Modular House แบบมีห้องน้ำภายในขนาด หก เมตร รุ่นยอดนิยม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ